โอเคเนาะพี่น้อง ออกมาแล้วจากสถานทูตก็ได้ ผิดหวัง เฮ็ดบ่ได้ เอกสารบ่ครบถ้วน ผิดหวัง คันไผสิมาเฮ็ดก็ต้องเตรียมเอกสารให้ครบเด้อ พี่น้องนี่เสร็จเรียบร้อย ย้ายวีซ่าจากเล่มเก่าเป็นเล่มใหม่เนาะ อันนี้เล่มใหม่กับเล่มเก่า เฮาก็สิได้มา ถ้าเฮ็ดอยู่ประเทศไทยนี่ก็สิใช้เวลาเฮ็ดแค่ 45 วัน เอกสารที่เฮาต้องเตรียมที่จะไปเปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตใหม่ก็มีดังนี้เนาะ สบายดี สวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พบกับพ่อบ้านนี่แบบ มื้อนี้พ่อบ้านสิพาสาวลาวไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่สถานทูตลาวเนาะ เปลี่ยนเล่มใหม่พี่น้อง เปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตใหม่ เพราะว่าอายุมันเบิด มันสิเป็นแนวใดเนาะ สิลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ ก่อนสิไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง เฮาออกเดินทางกันเลยเนาะมื้อนี้ โอเคเนาะ อันนี้ออกมาฮอดถนนใหญ่พี่น้อง เมื่อกี้นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา เฮาก็สินั่งแท็กซี่ เพราะว่ามันอยู่ไกล ตอนนี้เฮาก็อยู่ถนนลาดกระบังเนาะพี่น้อง ต้องนั่งแท็กซี่ไป ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง นี่ ลงแท็กซี่ก่อนเนาะ ลงไปหากินข้าว เดินไปอีกจักหน่อยเพิ่นว่า เดินไปอีกจักหน่อยฮอดสถานทูตเนาะ อันนี้ลงมาถนน อันนี้เป็นถนนประชาอุทิศเนาะพี่น้อง เดินตามมาสาว สิฮอดสถานทูตแล้ว เดินมา เดินมานี่ หม่องนี่สถานทูตกัมพูชา สถานทูตลาวไปทางนี้ สถานทูตลาว นี่ไปทางนี้เนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว อ๋อ นี่ถนน อยู่ถนนประชาอุทิศเด้อพี่น้อง ถนนประชาอุทิศนี่อยู่นี่ มาลอดหม่องป้อมตำรวจเพิ่นเนาะ โอ้ เดี๋ยวรอไฟแดงก่อน เอาต้องข้ามถนนไปทางนี้เนาะ รถหลายเลยพี่น้อง ข้ามรถข้ามถนนก็ยากหม่อง ไป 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 มาทางนี้ มาทางนี้ ข้ามมา ข้ามถนนมา เข้ามาในซอยแล้วเนาะพี่น้อง เดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ มาพี่น้อง มาติดตามเบิ่งเฮาเป็นแนวใด พี่น้องท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ມັນຊິເປັນແນວໃດ? ພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາຈັກວ່າຫຼາຍບໍ່ຈັກ. ເອ້ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ສະຖານທູດລາວ. ນີ້ມີທຸງຊາດບ້ານເຮົາເນາະ. ນີ້ທາງໜ້າກໍຊິມີປ້າຍໂຕໜັງສືລາວເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ກາຊາດເນາະ. ອັນນີ້ເດີນອອກຖ່າຍໄກບໍ່ໄດ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ. ນີ້ປະຕູປິດ ຕ້ອງໄປເດີນທາງນັ້ນ. ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ. ຮອດແລ້ວເນາະ ບ້ານເຮົາ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ອອກມາແລ້ວຈາກສະຖານທູດກໍໄດ້ ຜິດຫວັງ ເຮັດບໍ່ໄດ້. ຄັນໃຜຊິມາເຮັດກໍຕ້ອງຕຽມເອກະສານໃຫ້ຄົບເດີພີ່ນ້ອງ. ທີ່ສຳຄັນຄືສຳມະໂນຄົວຕ້ອງມີຮູບຕິດພີ່ນ້ອງ, ຄັນບໍ່ມີຮູບຕິດແມ່ນບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ກໍລະນີນີ້ຄືບໍ່ມີຮູບຕິດໃນສຳມະໂນຄົວເນາະ ກໍເລີຍເຮັດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແນະນຳເລີຍເດີຄັບ ວ່າສຳເນົາສຳມະໂນຄົວເຮົາເນາະ ທຸກໜ້າຕ້ອງມີຮູບຕິດ ຕ້ອງມີຮູບໂຕເອງຕິດນຳເດີ. ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ມີຮູບຕິດໃນສຳມະໂນຄົວ ກໍຄືວ່າບໍ່ຜ່ານເອກະສານເນາະ ຄືເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຮັດໃຫ້. ເພາະສະນັ້ນບັດເຮົາຊິເລີ່ມໄປເຮັດນີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງກຽມເອກະສານທີ່ຈະໄປປ່ຽນເຫຼັ້ມພາສປອດໃໝ່ ກໍມີດັ່ງນີ້ເນາະ. ໜຶ່ງ ສຳເນົາສຳມະໂນຄົວທາງບ້ານເຮົາເນາະ ທາງຝັ່ງລາວເນາະ ກໍຖ່າຍມາທຸກໜ້າ. ແຕ່ຢ່າລືມ ທຸກຊື່ທຸກຄົນຕ້ອງມີຮູບຕິດປະທັບຕາທາງບ້ານເນາະ. ເຮົາເມືອບ້ານບໍ່ໄດ້ເຮັດແນວໃດ? ໃຫ້ທາງບ້ານເຮົາຖ່າຍຮູບແລ້ວສົ່ງມາທາງລາຍເນາະ, ດຽວເພິ່ນກໍຊິມາໃຫ້ພະນັກງານທາງສະຖານທູດເຮັດໃຫ້ເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ຕ້ອງກັບເລີຍ. ແລ້ວກໍສອງ ສຳເນົາບັດປະຊາຊົນ ຖ້າມີເດີພີ່ນ້ອງ, ຖ້າມີຫຼືຂາດກໍເອົາມາໄດ້. ຖ້າມີ ຖ້າບໍ່ມີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ, ຂໍແຄ່ໃຫ້ມີໃບສຳມະໂນຄົວ. ສາມ ສຳເນົາພາສປອດພີ່ນ້ອງ, ພາສປອດທີ່ເຫຼັ້ມປັດຈຸບັນ. ສີ່ ສຳເນົາບັດປະຊາຊົນນາຍຈ້າງເນາະ, ສຳລັບອັນນີ້ສຳລັບທຳງານເປັນແຮງງານເນາະ, ເຮົາກໍຕ້ອງມີບັດປະຊາຊົນນາຍຈ້າງເນາະ, ເຮົາຊິໄດ້ແຈ້ງທີ່ຢູ່ໃຫ້ຖືກຕ້ອງ. ຫ້າ ສຳເນົາທະບຽນບ້ານນາຍຈ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ, ອັນນີ້ເອົາມາຍື່ນໃຫ້ທາງສະຖານທູດເພິ່ນ, ເພິ່ນຕວດວ່າເອກະສານເຮົາຜ່ານບໍ່. ຄັນເຮົາບໍ່ຜ່ານກໍເພິ່ນກໍຊິແຈ້ງວ່າຍັງຂາດ ຍັງຂາດຫຍັງ. ຄັນຜ່ານເພິ່ນກໍຊິອອກໃບເສັດໃຫ້ແບບນີ້ເລີຍເນາະ, ໃບເສັດເນາະ, ເປັນໃບເສັດພ້ອມໃບນັດຫັ້ນແຫຼະ, ພ້ອມຈ່າຍເງິນເລີຍ. ລາຄາຢູ່ທີ່ 3,500 ເນາະ. ບ້ານເຮົາອາດຊິແພງກວ່າຫັ້ນ ຫຼືຈ້າງຄົນອື່ນອາດຊິແພງກວ່າຫັ້ນ, ຄັນເຮົາເຮັດເອງກໍຊິບໍ່ແພງປານໃດເນາະ. ອັນນີ້ແນະນຳໃຫ້ເຮັດເອງກໍໄດ້.
เฮ็ดเองก็ได้ง่ายๆ สิได้ฮู้ครับ พอถึงมื้อนัดเล่มแล้วเฮาก็มาเอา แล้วเฮาก็สิไปย้ายวีซ่าเขาเลยก็ได้เด้อพี่น้อง ย้ายวีซ่า ไปย้ายวีซ่าอยู่ ตม. เนาะ ส่วนการย้ายวีซ่านั้นเฮาก็ต้องเตรียมเอกสารมีดังนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสินั่นให้เบิ่ง ก็มีหนึ่ง หนังสือรับรองที่เฮาสิเตรียมเนาะ หนังสือรับรองจากสถานทูตนี่เพิ่นสิออกให้เลย เพิ่นสิถามว่า อันสถานทูต เฮาก็บอกเพิ่นเนาะว่าเฮาสิไปย้ายวีซ่า ย้ายตราวีซ่าเนาะ จากสิออกหนังสือรับรองให้เฮาเลยเนาะ สอง นี่ก็สำเนาพาสปอร์ตเล่มเก่า ถ่ายทุกหน้าเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็สำเนาไอ้บัตรขาออกที่มีในพาสปอร์ตนะ ที่เป็นกระดาษใบน้อยๆ นะเนาะพี่น้อง ให้ถ่ายเอา แล้วก็สาม สำเนาพาสปอร์ตเล่มใหม่เนาะ ถ่ายหน้าเฮาน่ะ แค่นั้นหนึ่งใบ และก็สี่ สำเนาบัตรทำงานเนาะ คือ work permit บัตรแรงงานเฮาแหละเนาะ ก็ถ่ายไปหนึ่งใบพี่น้อง ห้า สำเนาบัตรประชาชนนายจ้างพร้อมลายเซ็นเนาะพี่น้อง แล้วก็หก สำเนาทะเบียนบ้านนายจ้างพร้อมลายเซ็นคือกันครับ ตอนนี้เฮาก็สิไปยื่นไปขอ เพิ่นก็ทาง ตม. เพิ่นสิออกใบอีกแบบหนึ่งมาให้ เพิ่นสิให้เฮากรอกเนาะ แบบฟอร์มย้ายตราประทับ ทาง ตม. เพิ่นสิเอาให้เฮากรอก พอเฮากรอกเฮาหยังเสร็จแล้วก็ไปยื่นให้เพิ่น เพิ่นก็สิทำการดำเนินการย้ายให้เนาะ ทั้งพาสปอร์ตเล่มเก่าเล่มใหม่ เฮายื่นให้เพิ่นพร้อมเอกสารเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ต้องรอประมาณพู้นแหละชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ก็บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนาะ มาบอกเป็นความรู้เนาะ ถ้าผู้ใดสนใจหรือมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาแนะนำความรู้เล็กๆ น้อยๆ เนาะครับ เพื่อสิเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ชมหลายๆ ท่านที่ยังบ่ฮู้หรือท่านที่ยังอยากเฮ็ดเนาะ อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถาม comment มาใต้คลิปได้เด้อพี่น้อง มาเล่าให้ฟังก็เฮ็ดได้จากประสบการณ์นี่แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามันเป็นแนวใด ย้ายง่ายบ่ ใช้เวลานานบ่เนาะ เดี๋ยวเฮา คือภาพบรรยากาศเฮาไปที่ ตม. เลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันได้เลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาสาวลาวเพิ่นมารายงานตัวแล้วก็เปลี่ยนวีซ่า ย้ายวีซ่าจากเล่มเก่าเข้าเล่มใหม่เนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ ตม. เนาะ รอคิว ตม. อยู่ห้างอิมพีเรียลลาดพร้าวเนาะ เด้ผู้สาวเพิ่น ผู้สาวโสด มากับผู้สาวได้นะ ผู้สาวโสด น้องโบเด้อ น้องโบ น้องโบ พาเพิ่นมารายงานตัวเนาะ เพิ่นหากะเฮ็ด MOU แล้ว อันนี้ก็งามเบ้อเจ้ ส่งเจ้ เจ้ก็มาได้มื้อนี้เจ้ ส่วนตัวผู้ข้านี่ก็มารายงานตัว 90 วันคือกัน แล้วก็พาเพิ่นมาย้ายวีซ่าเข้าเล่มใหม่เนาะ ผู้ใดเล่มเก่า เล่มบัตรแรงงานเบิดก็มาเฮ็ดได้เด้อพี่น้อง มาย้ายวีซ่า หลังจากเฮาเปลี่ยนเล่มใหม่แล้วเนาะ บรรยากาศเนาะ เขาเจ้าก็มารอคิวอยู่พี่น้องใน ตม. ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านให้ด้วยครับเด้อ กดให้แน่ กดให้แน่
กดให้แน่ กดให้แน่
โอเคพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อย ย้ายวีซ่าเนาะ ย้ายวีซ่าจากเล่มเก่าเป็นเล่มใหม่เนาะ อันนี้เล่มใหม่กับเล่มเก่า เฮาก็สิได้มาแล้วในมื้อเดียวพี่น้อง บ่มีค่าใช้จ่ายหยัง เปลี่ยนย้ายวีซ่าง่ายๆ เนาะ ขอแค่เอกสารครบ วีซ่า ไอ้พาสปอร์ตก็ เฮาก็รับอยู่ไทยนี่แหละเนาะ เฮ็ดอยู่สถานทูตง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องกลับบ้านเด้อพี่น้อง แรงงานเฮา เอา โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย พาสาวๆ มาเที่ยวห้าง พ้อพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ไผสิคิดเนาะว่าสิมาพ้อ มารายงานตัวเนาะ อันนี้อยู่ห้างเอ็มพีเรียล ยั่วๆ อยู่ หลายขนาด
คันเขามานี่พี่น้องบ้านเฮา